เรามาดูกันนะครับว่าปฏิบัติการ Absolute Resolve คืออะไร นี่คือเบื้องหลังการจับกุมประธานาธิบดีเวเนซุเอลาครับ สาม มกราคม สองพันยี่สิบหก ครับ เกิดปฏิบัติการทางทหารครั้งสำคัญที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งทวีปอเมริกาใต้เลยทีเดียว แล้วทั่วโลกก็ได้รู้ครับว่านี่คือปฏิบัติการจู่โจมของสหรัฐในเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ปฏิบัติการนี้เร็วมากครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็จบลงภายในเวลาแค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง ฝั่งอเมริกันไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับ แต่กองกำลังของเวเนซุเอลากับคิวบานี่สิเสียหายหนักมาก และเหตุผลทางการคืออะไรล่ะครับคำตอบที่สหรัฐใช้อ้างก็คือการก่อการร้ายที่เกี่ยวกับยาเสพติด สหรัฐกล่าวหาว่ามาดูโรเปลี่ยนเวเนซุเอลาให้กลายเป็นรัฐอาชญากรรม พูดง่ายๆก็คือ ร่วมมือกับแก๊งค้ายาเต็มตัวเลยครับ ค่าหัวของมาดูโรก็ถูกเพิ่มเป็น ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยนะครับ เป็นสัญญาณว่าสหรัฐเอาจริงเอาจังมาก แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเดียวจริงเหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่สำคัญกว่านั้นเป็นเดิมพันกันแน่ ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าเวเนซุเอลาน่ะมีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วมากที่สุดในโลกเลยนะครับ คำพูดนี้ยิ่งทำให้คนเชื่อว่าเป้าหมายที่แท้จริง อาจจะเป็นการเข้าไปควบคุมแหล่งน้ำมันมหาศาลของเวเนซุเอลา เรื่องนี้เลยทำให้เกิด สอง มุมมองที่ต่างกันสุดขั้วครับ เป็นการปราบปรามยาเสพติด หรือแค่ต้องการน้ำมัน แน่นอนครับว่าปฏิบัติการครั้งนี้ทำให้ทั่วโลกเสียงแตก มีทั้งฝ่ายที่ประณามอย่างรุนแรง แล้วก็ฝ่ายที่เห็นด้วย คู่แข่งสำคัญอย่างจีนกับรัสเซียก็ออกมาประณามทันทีเลยครับ บอกว่านี่เป็นการกระทำที่ก้าวร้าวและผิดกฎหมาย แต่อีกด้านหนึ่ง รัฐบาลฝ่ายขวาในลาตินอเมริกากลับมองว่า นี่คือการกำจัดอาชญากรที่สมควรแล้ว ในทางกฎหมายเองก็มีคำถามตามมาเยอะเลยนะครับว่าปฏิบัติการนี้อาจจะขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศหลายข้อเลย เหตุการณ์นี้มันก็มีเรื่องที่คล้ายกับในอดีตนะครับ คือการที่สหรัฐบุกปานามา เพื่อจับกุมมานูเอล นอริเอกา ส่วนตัวมาดูโรเองก็บอกในศาลเลยนะครับว่าเขาไม่ได้ถูกจับกุม แต่เขาถูกลักพาตัวมาต่างหาก พอไม่มีมาดูโรแล้ว เวเนซุเอลาก็ต้องเจอกับความไม่แน่นอนครั้งใหญ่ ภูมิทัศน์การเมืองในภูมิภาคอาจเปลี่ยนไปเลย ซึ่งถ้าดูจากบทเรียนในอดีตนะครับ การโค่นล้มผู้นำไม่ได้แปลว่าประเทศจะมีอนาคตที่มั่นคงเสมอไป คำถามสุดท้ายก็คือ นี่เป็นการทวงความยุติธรรมคืนมา หรือเป็นแค่จุดเริ่มต้นของยุคแห่งการแทรกแซงครั้งใหม่